อ้าวเสร็จแล้ว ไอติมน้องแฝด เราต้องเตรียมนมนะครับ แม่ไมโลหรือว่าโอวัลตินก็ได้ ช็อกโกแลต M&M เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ขาดไม่ได้เลยครับที่ทำน้ำแข็งนะครับ ไป จัดการเทได้เลย เสร็จแล้วสำหรับการทำไอติม ให้น้องแฝดนะครับ เราก็นำมันใส่ตู้เย็นช่องฟรีซได้เลยนะครับ ไอติมให้ด้วยชอบไหม
ชอบ
โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันนะโอเคไหม โอเค ได้เลย
นะคะลุงวัง
ชอบไหมเนี่ย
ดีใจ
โอ
ชอบคุณพ่อทีหลังคุณพ่อต้องทำอีกนะ
้ โอเค เรามากินกันได้เลยลูกกินได้เลย
ตักไม่ได้
ช้อนหักเลยตักไอติม โอ้เดี๋ยวพ่อไปหยิบช้อนละใหม่ให้นะ ตักให้นะ เอาถ้วยมา
อันของหนู
โอเค
อันทำไม
ใช่
นี่
แบ่งให้เท่าๆกัน วาย
โอ้สีฟ้ากับสีชมพู สีฟ้ากับสีชมพูใช่ไหม
อืม
ของหนูสองอันน่ะ
อืม
ของหนูสองอันเลยนะ
เมลอน
ของเลมอนของเมลอน
อ้าว
ของเลมอน
อ้าว
อันสุดท้ายของเมลอน
ไหนดูสิเข้ากันไหม ไหนถือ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  ว้าวกินเลย ไหม
อร่อยค่ะ
เมลอนอร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
ทำใหม่ไหม
ทำใหม่
โอเคเดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่นะ
จบแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
โอ้โห